อาร์เซน่อลออกประกาศ เดแคลน ไรซ์พร้อมที่จะบู๊นัดถัดไปที่จะเจอกับ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ในเกมลีกกลางสัปดาห์หน้าได้อย่างสบาย การฟื้นตัวของเดแคลน ไรซ์กองกลางคนสำคัญของอาร์เซน่อลที่มีโอกาสกลับมาลงสนามในเกมพบกับ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ในพรีเมียร์ลีกเป็นข่าวดีสำหรับทีม ปืนใหญ่ หลังจากที่เขาถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามในเกม ลอนดอนดาร์บี้ที่พบกับคริสตัลพาเลซเนื่องจากมีปัญหาบริเวณแฮมสตริง การที่ไรซ์ไม่ได้รับบาดเจ็บร้ายแรงและมีโอกาสกลับมาลงเล่นได้อีกครั้งในเกมถัดไป เป็นสิ่งที่ทีมต้องการ เนื่องจากเขาเป็นผู้เล่นที่มีบทบาทสำคัญในแผงกลางของทีม การกลับมาของเขาจะช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมในการแข่งขัน นอกจากนี้การกลับมาฝึกซ้อมของยูเรียนทิมเบอร์ หลังจากการบาดเจ็บหัวเข่ารุนแรง ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นซีซั่นเป็นข่าวดีเพิ่มเติมสำหรับอาร์เซน่อลแม้ว่าทีมอาจจะไม่เร่งรีบส่งเขาลงสนาม แต่การกลับมาของเขาเป็นการเพิ่มทางเลือกและความหลากหลายให้กับทีมในช่วงท้ายฤดูกาล การฟื้นตัวและกลับมาของผู้เล่นที่บาดเจ็บถือเป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยให้อาร์เซน่อลมีความสมบูรณ์และพร้อมในการแข่งขันเพื่อลุ้นแชมป์ในช่วงท้ายของฤดูกาล